ครับวันนี้ก็มาเจอกับช่อง often channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำแอปเพิ่มเสียง ลำโพงของโทรศัพท์มือถือนะครับ ด้วยแอปตัวนี้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าลำโพงเพิ่มเสียงลำโพงโทรศัพท์ นะครับ ด้วยแอปนี้นะครับ สามารถเพิ่มได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดกันมาแล้วเราก็มาเกิดเปิดใช้งานได้เลยนะครับ กดเริ่มต้นนะครับ โอเคเจอหน้านี้แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค อนุญาตนะครับ กดอนุญาตทั้งหมดนะครับ อ่าทีนี้ ผมจะ แนะนำวิธีนะครับ เวลาการใช้เขาก็จะมีลิงก์ลิงก์ YouTube ให้ด้วยนะครับ ที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดไปเปิดฟังได้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงได้เลย แต่ว่าตอนนี้ผมเปิดไม่ไม่เปิดดีกว่านะครับเพราะว่า อัด ทำคลิปเสร็จไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับแต่ดันไปเปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์ก็เลย ลบคลิปออกไปนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้นะครับ ถ้ากดตัวนี้ อ่าอย่างเช่นผมผมเพิ่ม power ลำโพงนี่นะครับ อันนี้คือเพิ่มปุ่ม สุดผมกดสุดแล้วนะครับปุ่มเพิ่มเสียงของมือถือนะครับ ก็คือมันจะได้แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวผมลดลดลงมาให้ดูก่อน ผมก็จะกดปุ่มด้านข้างมือถือนะครับสังเกตร้อยเปอร์เซ็นต์นี้มันจะนิ่งมันจะขยับนะครับ นะครับ อ่าวิธีการใช้ก็คือท่านผู้ชมก็ ถ้าอยากได้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปุ่มของปุ่มเพิ่มเสียงในมือถือเราใช่ไหมครับ เราก็กด ความดังเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้ก็ซึ่งเกินจากเสียงธรรมดาจากมือถือเราไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือ เพิ่มจากเสียงมือถือเราเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มจากมือถือไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนสูงสุดก็ตีละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเครื่องนะครับ แต่ตัวสูงสุดอ่าอันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า เคยลองเปิดแล้วมัน มันแรงเกินไปนะครับกลัวลำโพงมือถือเราจะแตกนั่นเองนะครับ ก็ให้ใช้อยู่ในเกณฑ์ หนึ่งร้อยห้าสิบพอนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ยังอันตรายต่อลำโพงลำโพงมือถือเราอยู่นะครับ ผมแนะนำแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ คลิปนี้จะไม่ขอเปิดเพลงให้ฟังนะครับเพราะว่า คลิปก่อนบันทึกเสร็จไปแล้วอัดตัดต่อเรียบร้อยนะครับ พอลงไปโดนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ก็เลยลบคลิปออกนะครับ ก็คงเข้าใจนะครับ ส่วนตัวใบ้นี่ก็คือปิดเสียงนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ขอแนะนำว่าอย่ากดสูงสุดกลัวลำโพงเสียนะครับ ให้กดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ พอนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ